การที่ทารกอะค่ะสะอึกนะคะอันดับแรกคือคุณแม่ย้อนกลับมาดูก่อน กระเพาะลูกอะมีแค่นี้ กระเพาะลูกมีแค่นี้เนาะตัวลูกก็มีเท่านี้ ตัวลูกก็มีเท่านี้กระเพาะลูกก็ประมาณนี้นึกออกไหมคะกระเพาะลูกก็แบบเท่าลูกปิงปองประมาณนี้นะคะทีเนี้ยเวลาที่ลูกของเราค่ะกินนมและกระเพาะมันมีการขยายหรือว่าบางทีคือกินนมเยอะเกินไปเงี้ยค่ะลูกค่ะสะอึกสามารถสะอึกได้บ่อยเลยนะอาจจะทั้งวันได้เลยแต่ละรอบเนี่ยประมาณสัก 10-15 นาทีได้เลยแล้วก็พอหายแล้วก็สามารถสะอึกเป็นซ้ำได้อีกอันนี้คือสามารถเจอได้แต่พอหลังจากสะอึกแล้วค่ะจะต้องกินนมได้สบายดีน้ำหนักตัวขึ้นดีไม่งองแงนะคะไม่ร้องไห้โยเยนะคะไม่ซึมถ้าแบบนี้คือเจอได้นะเวลาที่ลูกสะอึกนะคะแม่โบก็แค่แนะนำคุณแม่จับเลอเพราะว่ามันมีการที่ดันตัวของกระบังลมใช่ไหมคะคุณแม่บางคนแบบเอาลูกจับเลอแป๊บนึงก็หายสะอึกแล้วหรือว่าคุณแม่บางคนค่ะอาจจะจับเลอไม่ได้ผลและลองเอาลูกมาดูดเต้าให้กระเพาะมันมีการขยายตัวนิดนึงเนี่ยค่ะการสะอึกของลูกก็หายไปเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติว่าสะอึกนะคะแล้วแบบมันหายไปแล้วลูกอาการปกติดีอันนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกของคุณแม่ค่ะสะอึกแล้วนานเป็นชั่วโมงแล้วพอหลังจากหายสะอึกคือซึมเลยนมไม่กินอ้วกแหวะงอแงนะคะร้องไห้โยเยไม่กินนมอันนี้อาจจะคิดถึงว่าเฮ้ยมีปัญหาลำไส้หรือเปล่าเนี่ยต้องไปตรวจนะคะ